สวัสดีครับท่านที่ติดตามรับชมช่องหนึ่งศูนย์หนึ่งอีสานบันเทิงทีวี วันนี้มาพูดคุยกันหน่อยนะครับ หลังจากเห็นภาพนะฮะจตุพรพรหมพันธ์กอดกับสนธิลิ้มทองกุล ก็คงจะประจักษ์แล้วนะครับที่ผมพูดครั้งแล้วครั้งเล่าว่าเขาเผยตัวตนออกมาได้จริงๆนะครับว่าเขากำลังทำอะไรอยู่ หลายคนมองออกเป็นภาพธรรมดาจากคนอกหักทำอะไรไม่ได้ ก็ไปรวมกันครับ เป็นกลุ่มเป็นก้อน อย่าลืมว่าเนี่ยผมในฐานะพอรู้เรื่องของระบบเครือข่ายอยู่บ้าง หรือขายตรงนี่ครับ อย่าลืมว่ามีอีกคนคนหนึ่งที่คุณมองข้ามไปครับ ใครล่ะครับ สนธิรัตน์เนี่ยสนธิรัตน์ไปอยู่ในกลุ่มนี้ครับ นี่คือเจ้าพ่อเครือข่ายนะครับ ผมจะบอกให้ใครไปสืบประวัติดีๆว่าสนสนธิรัตน์มาจากไหนครับทำไมพรรคประวิตรวงษ์สุวรรณเนี่ยครับทำไมเต็มไปด้วยเจ้าพ่อเครือข่ายทำไมล่ะครับ พวกนี้ครับไปตบเขาเรียกว่าไปหามาหากินกับเครือข่ายมาครับ แม้กระทั่งดีไอคอนก็มีความสัมพันธ์กันด้วย พี่น้องเห็นไหมไล่ตามมาครับ ท่านจะได้เห็นว่าไอ้พวกนี้ทำไมมาทำแบบนี้ สนธิลิ้มทองกุลบอกว่าอีกสามปีอดทนหน่อยครับ นี่เป็นการที่จะขยายครับ ขยายเครือข่าย ขยายตัวที่จะทำงานครับ เขาบอกว่าขอนะครับ ขอจังหวัดละสิบเอ่อขอจังหวัดละพันคนพันคน นี่คือความคิดของใครครับ นี่คือความคิดของสนธิรัตน์ครับ ไม่ใช่ว่าสนธิลิ้มทองกุลคิดครับ คือหาจังหวัดละพันคนพันคนเพื่อจะขยายเอามวลชนมาครับ แต่จะเอายังไง ถ้าเป็นเครือข่ายก็ต้องขายสินค้า บอกเลยต้องขายสินค้า แต่ปรากฏว่าเขาไม่ขายสินค้าครับ เขาให้ทุกคนเนี่ยไปสมัครนะครับ เป็นมูลนิธิยามเฝ้าแผ่นดิน จะออกคนละกี่บาทก็แล้วแต่ครับ นั่นแหละเขาจะเอาเงินส่วนนี้ และก็ motivate เขาเรียกว่า motivate แต่ผมเรียกว่า motivate ว่าใครมีคดีความต่างๆครับ ไม่ต้องเสียเงิน คนยากคนจนนะฮะไม่ต้องเสียเงินไว้อย่างนั้นครับ มาหามูลนิธิมูลนิธิช่วยหมดครับ เนี่ยเห็นไหม มองภาพออกหรือยังครับ ทุกคนก็จะคิดว่า ไอ้สิ่งที่เขาพูดนี่ครับ มันทำได้ครับ ยากครับ คนคนเดียวน่ะได้ แต่คนทั่วประเทศรับรองมูลนิธิที่ไหนก็ทำไม่ได้ ผมบอกเลยครับ มูลนิธิเนี่ยเขาช่วยนะ ช่วยคนที่ไม่มีทางไป หาใครช่วยเหลือไม่ได้ครับ ไม่เยอะหรอกครับ ถ้าเยอะจริงๆมันต้องเป็นโครงการของประเทศครับ เนี่ย แต่พวกนี้ทำไงครับ พวกนี้ทำมาหากินสนธิลิ้มทองกุลนี่ครับ หากินกับพันธมิตรก็ไม่ได้ จตุพรพรหมพันธ์ก็หากินกับคนเสื้อแดงไม่ได้ครับ ก็พากันหาวิธีไง หาวิธีทำยังไงนะจะเอามวลชนเข้ามารวมกันได้ ทำยังไงครับ จะ mindset หัวใจพี่น้องประชาชนเนี่ย ในกลุ่มหนึ่งครับ ที่ไปหลงไหลเขานโยบายของเขานี่ครับ เนี่ย เห็นยังครับ รูปแบบเห็นยังนะแล้วเขาได้เขาบอกว่าเงินมันหาได้ พอได้หากินอยู่ครับ แต่มวลชนหาไม่ได้ไง หาไม่ได้แบบนี้ครับ ไม่ได้เร่ก็เอาด้วยกลเนี่ยนะก็หาวิธี หาวิธีอะไรครับ หาวิธีเอามวลชนเข้ามา มาเป็นสมาชิกกับ แล้วเขาจะพูดอะไรบ้างนะครับ เขาจะกรอกหูอะไรบ้างนะเขาจะละลายพฤติกรรมอย่างไรบ้างครับ ชี้นิ้วเป็นนิ้วเอ่อชี้นกเป็นนกครับ ชี้ไม้เป็นไม้ ท่านจะเห็นว่าหลายคนขายตึกขายบ้านครับ เพื่อจะมาลงทุนครับ เหมือนดีไอคอนที่ผ่านมาเห็นไหม ยอมเสียเงินทั้งหลายครับ นี่ก็เหมือนกันครับ อย่าลืมว่าสนธิรัตน์นะครับ เจ้าพ่อเครือข่ายนะครับ เขามองเห็นว่าการรวมคนได้แล้วครับ มันจะเอาไปต่อรองหลายๆอย่างนะ เออ มันไม่เหมือนการรวมคนในพรรคการเมืองนะครับ แต่นี่รวมคนเป็นสมาชิกในมูลนิธิกับ เสียเงิน แต่เขาได้ประโยชน์ครับ เขาได้ประโยชน์ยังไง เขาก็เอามวลชนพวกนี้ไปต่อรองครับ ใครมีอำนาจเขาเอามวลชนไปต่อรอง กูไม่ชอบใจมึงไม่ให้กู เขาก็เอามวลชนนี้ไปบีบ ไปกดดัน เห็นไหมฮะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆหรอกที่มันมารวมกันนี่ครับ ไม่ใช่ว่าสนธินี่ได้น้องใหม่นะ สนธิลิ้มทองกุลนี่ครับ แล้วจะต่อท้ายด้วยจตุพรลิ้มทองกุลด้วยฮะ พี่น้องจะได้เห็นครับ นะ ทีแรกเอากลุ่มหนึ่งครับ เข้าไปอยู่ในสตูซอยนวลจันทร์ หลังสุดสนธิประกาศว่าน้องชายคนเล็กมาแล้วครับ เออ แต่ก่อนพัดภาคกันไปครับ ยี่สิบกว่าปี คนหนึ่งอยู่ม็อบเสื้อแดง คนหนึ่งอยู่ม็อบพันธมิตรครับ แต่พอม็อบพันธมิตรน้อยลงครับ ม็อบเสื้อแดงไม่ตามด้วยครับ ก็เลยเห็นกันครับ กอดคอกันบนเวทีนี่ไง นะ ไม่ต้องไปหาแล้วครับ รายการวันที่รอคอยครับแต่วันนี้ครับพวกนี้เอารอคอยกันอยู่แล้วครับ จะมาเซตระบบแบบนี้ บอกรอสามปีครับพี่น้องดูดีๆครับพี่น้องอย่าไปหลงเชื่อ ไอ้พวกนี้ครับ คือมันก็ต้อง รวมคนหาผลประโยชน์นั่นแหละครับ ผมไม่เชื่อแล้วว่ามันจะรักประเทศชาติ จนน้ำลายแห้งครับ คือพวกนี้มันทำทำเพราะอะไรครับเพราะแสวงหาประโยชน์อยู่แล้ว ผมพูดอย่างนี้ครับ ใครตามไม่ทันน่ะ ใครก็คิดว่าพวกนี้ครับมาทำเพื่อประเทศชาติครับเห็นไหมฮะ ตั้งตัวเป็นทนายตั้งตัวเป็นศาล นะครับชี้นำ เหมือนคดีแตงโมที่ผ่านมาเนี่ยครับ ทำอะไรได้ไปยังไงได้ไปไม่ได้ครับ นั่นหมายความว่าพยายามที่จะทำตัวเด่น หาแสง นะครับเพื่อให้มวลชนเอ็กซเรย์ครับเพื่อให้มวลชนเนี่ยครับฉายโฟกัสมาที่ตัวเอง แต่ปรากฏว่า ไม่สามารถทำได้ครับ เพราะเรื่องต่างๆเนี่ยครับ มันกลั่นกรองเข้ามาอยู่ในระบบแล้ว ไม่สามารถทำได้แต่เรื่องนี้ครับพี่น้องอย่าเผลอเชียว อย่าเผลอครับ อย่าไปหลงคารม motivate ครับเขาเรียกว่า motivate นะ motivate อย่างที่ว่านะครับ วาดฝันกับ คือถ้าขายตรงเนี่ยครับมันต้องขายสินค้า ขายระบบ แต่นี่ครับ มันก็อ้างบอกว่าถ้าได้เป็นมูลนิธิถ้าได้เป็นมวลชนแล้วครับ ก็จะ ทำการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนอย่าลืมว่าหลายสาขาอาชีพนะครับถ้าเป็นสมาชิกกับเป็นหมื่นๆแสนๆคนนี่ครับคุณจะช่วยยังไงครับ อย่าลืมว่าคุณไม่มีเงินนะเออ คุณไม่มีเงินมานะครับ ถ้าจะสมัครก็เงินพี่น้องประชาชนเงินสมาชิกนะ เหมือนจ้างมันทำงานครับ ใครได้ล่ะครับ ก็กรรมการบริหารเนี่ย มันก็จะเหมือนว่า upline นะครับ sideline ประมาณนั้นครับ หัวหน้าทีมประมาณนั้นน่ะ ตอนนี้ สนธิลิ้มทองกุล ก็เหมือนประธานที่ปรึกษาครับ ใคร พรเทพก็เหมือนประธานบริษัทไง จตุพรก็คือแม่ทีมไง เห็นยัง นะครับ คนที่เขียนแผนคือใครครับสนธิรัตน์ไง เพื่อจะรวมคนครับ ถ้ามีคนอยู่ในมือไม่ว่าจะเป็นสมาชิกครับเดี๋ยวก็บอกให้สมัครตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาเห็นไหมพี่น้องเห็นไหมฮะ ไอ้พวกนี้มันไม่อยู่สุขหรอกครับ มันไม่ได้หวังตั้งขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเฉยๆหรอกครับ นะฮะ ไอ้พวกสี่กุมารสามกุมารที่ผ่านมานี่ครับ ทำไมมันไปอยู่ที่พรรคประวิตรล่ะ ก็มันเห็นช่องไงฮะ เนี่ย สนธิรัตน์เนี่ยนำโครงการนี้ไปเสนอสนธิ สนธิไม่มีคนอยู่แล้ว ทำยังไงจะได้คนมาครับ จะตีแนวร่วมจะตีสมาชิกนี่ขึ้นมาครับเป็นแนวร่วมของตัวเองครับ เห็นไหมสวหัวเนี่ย ก็คือเอาโปรแกรมไปไปหัวครับ โปรแกรมที่เขียนไว้ว่าเลือกอย่างนี้เลือกค่อยไว้อย่างนี้อย่างนี้นะครับมีสูตรของมันนะครับ นั่นคือเอาโปรแกรมของขายตรงเนี่ยไปหัวครับเออแต่พวกนี้ครับ จะเอาสมาชิก จะเอาบุคคลจะเอามวลชน ก็เอาสายงานแบบนี้ครับเห็นไหม ขยายไปแต่ละจังหวัดจังหวัดครับจังหวัดละพันคนแตก แขนงไปครับหาห้าคนหาสิบคนเหมือนกันเลยครับ <laughs> ดูก็ไม่ไม่แพ้ละครับ เออไบนารี่ดีๆเองครับแต่ว่าเขาเอาคนครับ เห็นไหม ความคิดหลายคนดูก็เฉยๆนะบอกว่ามันจะทำได้หรืออะไรครับ พี่น้องอย่าลืมนะครับขบวนการพวกนี้ครับ มันไม่ไม่ไม่ได้หวังดีต่อประเทศชาติหรอกครับมันจะมาฮุบประเทศชาติอีกทีหนึ่งครับ เขาเห็นไง เขาเห็น เนี่ยขบวนการฮุบฮุ เขาเรียกว่า อ่าฮุบสว ศาลรัฐธรรมนูญกกตองค์กรอิสระต่างๆเนี่ยเขาเห็นไง และทีนี้ ไอ้พวกนี้ก็ทำตามกระบวนการอีก กระบวนการนะครับรวบรวมประชาชนเนี่ยอ้าวสิ ประเทศไทยมีแต่คนจะกินรวบทั้งนั้นครับ เออ ผมถึงบอกว่าถ้าเป็นสมาชิกเขาแล้วครับ เขาจะชี้ไปทางซ้ายก็ต้องเดินตามซ้ายครับไปทางขวาก็เดินตามขวาครับเห็นไหมฮะ มันมีรูปแบบอยู่แล้วครับ คือถ้าเขาเรียกว่าละลายพฤติกรรมแล้วครับ mindset แล้วครับ เหมือนกองทัพธรรมเห็นไหมครับเดินเป็นผีตายซาก แกนนำพาทำอะไรทำหมดครับ บอกคนนั้นชั่วคนนี้ชั่วทำหมด พี่น้องคิดดูดีๆเลยครับ ว่ามันจะจริงอย่างหนุ่มเสรีภูมิพูดไหมครับแต่ผมคิดแล้วไม่พลาดครับสนธิบอกว่ารออีกสามปีใจเย็นๆหน่อยนั่นหมายความว่าไงครับเครือข่ายต่างๆนี่ ถ้าเขาเซตมาแล้วครับต้องไปหาสมาชิกเพิ่มครับ คนหนึ่งห้าคนหนึ่งสิบก็ว่ากันไปครับขยายพื้นที่ครับแล้วพวกนี้ก็จะเอามวลชนไปต่อรอง ให้กูเป็นรัฐมนตรีนะต้องทำอย่างนี้นะ นะ ที่บอกสนธิบอกว่าเงินน่ะผมหาได้ นะเรื่องจะกินจะอยู่เนี่ยเรื่องสบายเลยครับนั่นหมายความว่าไงมึงก็จะเอามวลชนนี่ก็ไปต่อรอง ใครจะคิดอย่างผมหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมผมผมรู้ครับเพราะว่าผมอยู่กับเครือข่าย ผมรู้ระบบมันจะทำยังไงครับ นะ เขาไม่ได้ขายของพี่น้องคิดอย่างนี้ครับแต่เอาระบบเครือข่ายมาใช้ครับคนที่เขียนแผนก็คือสุทธิรัตน์ มองออกหรือยัง เห็นหรือยัง ว่าพวกนี้จะมากินรวบประเทศอีกแล้วครับ หามวลชนโดยตรงไม่ได้ก็หาทางอ้อมครับ ชนิดที่บอกว่า ไปเป็นสมาชิกครับ ยามเฝ้าแผ่นดิน ใครล่ะครับเฝ้า นะครับ จะไปขูดเลือดขูดเลือดคือขูดเนื้อกับสมาชิกอีกแล้วครับเออ วันนี้จะพาไปโน่นนะวันนี้จะลงทุนนั่นนี่นะวันนี้จะทำอะไรนะฮะ อย่าลืมว่าถ้าเป็น เขาเรียกว่าโปรแกรมที่เขียน ถ้าเป็นเครือข่ายเป็นขายตรงครับต้องขายสินค้าครับ ต้องขายสินค้าครับ สมาชิกได้จากค่าคอมครับ แต่นี่ฮะ จะรวมคนครับรวมคนเพื่ออะไรครับจะทำดีกับประเทศชาติ คิดเลยครับ ว่าพวกนี้ได้คนแล้วครับเขาจะมาตรงๆ เขาจะมาสร้างบ้านแปลงเมืองจริงๆครับ คิดเอาสิครับ เขาทำทุกอย่างได้ครับ เขาสามารถพูดให้คนเขว พูดให้คุณเป๋ได้ครับ พูดดำเป็นขาวได้ เห็นไหมเขาวางตัวไว้ครับ นี่คือคือการเซ็ตตัวมาแล้วครับ หาเงินแบบใหม่ครับ หาเงินแบบใหม่ วิธีใหม่ครับ ในการที่จะรวบรวมคนครับ คนหนึ่งก็จะไปรวบรวมคนคนหนึ่งก็คิดแผนไว้ครับคนจ่ายคือใครครับ พี่น้องคงนึกออกนะครับทีนี้ มีคนจ่ายแล้วค่าเวทีค่าเดินทางมีคนจ่ายแล้วครับ สนธิลิ้มทองกุลบอกว่ามีคนที่จะล้วงมือกระเป๋าครับเป็นคนจ่ายอยู่แล้วครับ เห็นไหม เออ มันมีนายทุนอยู่ครับเพราะนายทุนเห็นว่า อนาคตครับไปเคาะเอาที่ไหนก็ได้ ชัดเจนไหมฮะ เอาไปเคาะเอาที่ไหนก็ได้ครับ เอาประชาชนนี่ไปเล่ขายเหมือนเป็ดน้อยนี่ก็ได้ ว่าผมมีมวลชนอยู่ในมือนี้นะครับผมขอ สองพัน ล้านผมขอสองร้อยล้านผมขอห้าร้อยล้านครับ ได้ไหมได้ เพราะคนจากซื้อมวลชนก็มีครับ เพราะว่าพวกนี้เขาต้องเรียกว่าอบรมมาเรียบร้อยครับ mindset มาเรียบร้อยครับ เป็นขบวนการเรียบร้อย ใส่ถาดโยนให้เฉยๆครับ ไม่มีอะไรครับ นี่ผมถึงบอกว่าเป้าหมายเนี่ยเขาไม่ได้มาขึ้นเวทีแล้วโอ้ยประเทศชาตินี่มันต้องเซตแบบนี้ต้องทำแบบนี้ไม่ใช่หรอกครับ นี่คือธุรกิจครับ นี่เขาเขามองไว้ครับ มึงมีองค์กรอิสระใช่ไหม กูมีมวลชนครับมาต่อรองกันไหมไหมนะครับ คนซวยใครประชาชนกับประเทศเนี่ย มึงเล่นแบบนี้ครับ เอามวลชนมางัดกัน กับเอากับขบวนการ ใครล่ะครับเสียเปรียบ ใครล่ะเสียโอกาสครับ พี่น้องประชาชนครับ ที่ไม่ใช่สมาชิกที่เป็นคนไทยที่ทำมาหากิน นะตามไร่ตามสวนครับ ไม่ได้มายุ่งเรื่องนี้ครับแต่ไอ้พวกนี้คิดอย่างนี้ครับคิดจะกินรวบประเทศ มันไม่มีใครดีกว่าใครแล้วครับ คนอื่นอาจจะมองว่าเออมันพูดแบบนี้ครับมันน่าจะรวมคนเพื่อจะมานะครับทำหนึ่งเดียวเนี่ยความจริงมีหนึ่งเดียวที่บอกนะแต่ที่จริงไม่ใช่ครับ ผมเนี่ยมองลึกๆแล้วครับ ผมเนี่ยเป็นนักวิพากษ์วิจารณ์ ผมเนี่ยอยู่กับเครือข่ายมาครับพี่น้อง อาจจะไม่รู้จักว่าผมเป็นใคร นะครับ แต่ผมรู้ว่าตอนนี้เขากำลังเริ่มแผนนี้ ย้ำอีกทีครับ สุทธิรักษ์เนี่ย สนธิรัตน์เนี่ย โทษที เป็น เขาเรียกว่าตัวแม่ของเครือข่ายมาก่อนนะฮะ เป็นตัวแม่ของเครือข่ายมาก่อน เขาทำมาก่อนครับ เขาเห็นว่าเออมันทำประกอบเรื่องนี้ได้ครับ เขาถึงจะมาทำนโยบายนี้ไงครับ เป็นคนเขียนแผน ให้ทำครับ ทำแล้วได้ประโยชน์ยังไงครับ สนธิลิ้มทองกุลไม่มีความรู้เรื่องนี้ครับ Get idea เหมือนกันหัวสวเลยครับ เอาแห่ไปหลายพรรคครับแต่มี get idea อยู่พรรคเดียวครับว่าตัวเองจะได้ ตัวเองน่าจะกุมอำนาจได้ทั้งหมดครับ ก็เลยจัดการทำจัดการซื้อกัดการจัดการอบรมครับ สนธิลิ้มทองกุลก็เหมือนกันครับ สนธิรัตน์โชว์มานะครับ พูดแผนให้ฟังเก็ตเลยครับ เรียกลูกน้องมาที่แต่ละสายแต่ละสายครับประพันธ์คุณมีจตุพรพรหมพันธ์หลายๆคนครับ ที่อยู่ใน เครือข่ายเขาครับ ผมถึงบอกว่าเขาไม่ได้พัดภาคกันไปไหนหรอกครับแต่เขามองหากันไม่เจอเท่านั้นครับ ถึงเวลานี้เขาเจอแล้วครับจตุพรพรหมพันธ์ก็พบพี่ชายแล้วพี่ชายพี่ชายก็พบน้องชายแล้วครับ ผมถึงบอกว่าจตุพรพรหมพันธ์จตุพรลิ้มทองกุลเนี่ยไม่ผิดครับเพราะผมมองมาแล้วสองสาม step แล้วครับว่าผลสุดท้ายครับ น้ำมันมาไหลรวมกันครับน้ำอะไรผมไม่รู้ครับ น้ำสะอาดหรือน้ำสกปรกสกปรกผมไม่รู้ครับ อยู่ที่พี่น้องประชาชนนะครับจะตัดสินใจว่า ไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นที่เราเห็นนี่ครับจากสตูที่ซอยนวลจันทร์หลังจากนั้นไหลไปรวมกันที่ธรรมศาสตร์ ที่หอประชุมธรรมศาสตร์ อะไรเกิดขึ้นครับเราเห็นเต็มตา กอดกันกลม นะครับเหมือนไม่เคยโกรธแค้นกันมาก่อน ชัดหรือยังครับ พี่น้องที่เคลิ้มไปกับเขา พี่น้องที่เห็นดีไปกับเขาครับ ว่าที่มาด่าพรรคเพื่อไทยบอกตบัดสัตว์ตบัดสัตว์ครับพี่น้องเห็นชัดหรือยัง นะ คือเวลากระเสือกกระสนครับเขาก็หาที่พึ่งอย่างว่าแต่แต่ว่า ถ้าอย่างเราล่ะครับ กล้าไหมครับกล้าไปกอดกันบนเวทีไหมครับ แต่ผมผมไม่กล้าผมบอกเลยครับ นะจะอดอยากแค่ไหนผมก็ไม่กล้าครับ แต่นี่ไปกล้ากล้าครับ กล้าแสดงออกด้วย เหมือนรักกันมา ร้อยปี ห้าสิบปีครับ แน่กอดกันกลมหัวเราะล่าครับ ตั้งแต่วันเกิดทนายนกเขาแล้วครับขบวนการพวกนี้ครับเซตระบบไว้เพื่อ นะครับ เพื่อ เงินใช่ไหมครับ ไม่ได้เพื่อประเทศนะครับ นี่ผมเป็นความคิดเห็นของผมนะครับพี่น้องจะคิดตามผมหรือเปล่าไม่รู้ครับ ขบวนการมาเริ่มแล้ว สนธิลิ้มทองกุลบอกเลยครับนี่เพิ่งเริ่มต้นครับเป็นการเริ่มต้นเหลืออีกสามปีครับ เราจะดูว่าขบวนการนี้จะไปถึงไหนครับ ถ้าพี่น้องหลงถ้าพี่น้องเคลิ้มไป นะครับพี่น้องก็จะเป็นเหยื่อพวกนี้ครับ เหมือนขายตรงทั่วไปเหมือน นะครับ เห็นไหมเหมือนเครือข่ายทั่วไป ชัดหรือยังครับ ไม่ได้มาหลอกครับ ให้คิดตามเท่านั้นเองครับ เนี่ยวันนี้ตั้งใจจะมาพูดเรื่องนี้ให้ฟังครับ ว่าขบวนการมันเริ่มแล้วตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปครับด้วยแผนของใครคิดและใครเดินแผนครับผมบอกเลยว่าใครเป็นประธานใครเป็นที่ปรึกษา และใครเป็นอัพไลน์ใครเป็นต้นสายครับ ใครจะได้เงินครับ คือกลุ่มผู้บริหารชุดนี้แหละครับที่จะเอามวลชนไปเล่ขาย ขายอะไรนะครับขายให้กับคนต้องการมวลชนไง ที่บอกว่าไม่ต้อง ปฏิวัติด้วยทหารครับปฏิวัติด้วยประชาชนเห็นไหมฮะ แต่คนที่พาพาประชาชนปฏิวัติเนี่ยครับมันมีอคติหรือเปล่ามันมีความเป็นกลางหรือเปล่าครับ ตรงนี้ ต้องคิดให้ดีครับ เอาฝากไว้สำหรับคลิปนี้คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ